มาเล่น Free Fire กันค่ะ มาพากย์เสียงวันแรกก็เป็นไงบ้าง
We all deserve the truth.
นี่ค่ะจะมาเล่นกันจ้ะ วันนี้ค่ะ จะมาใส่เสื้อก่อนค่ะ อันนี้จะมาแนะนำตัวค่ะ อันนี้ก็เป็นเสื้อ เอ้ยเป็นผม จินตลาค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ใส่แมสเอ้ย ใส่ที่ปิดตามองไม่เห็นยิงคงตายไปแล้วค่ะ นี่ก็สักลายไว้ค่ะ เต็มหน้าเสื้อผ้ากันฝนแต่ไม่ได้กันฝนค่ะ ต่อไปกระโปรงบานค่ะ แต่ลิงใส่กางเกงใน แล้วรองเท้าปีก สามารถกระพือได้แต่มันกระพือไม่ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ เพื่อเล่นอยู่ค่ะ ก็มาเล่นกันก่อนค่ะ เราก็ไปกันต่อ เราก็ไปเล่นกันค่ะไม่รู้ว่ากากหรือไก่ค่ะ มาเล่นกันค่ะ เป็นไงล่ะปืนเราสวยไหมล่ะอุ้ยมาขานี่ยิงหาแม่เมื่อรำคาญกูจะถ่ายคลิป เอ้ยคนค่ะ นี่เจ๊ข้าวหอมเจ๊หอม เรียกง่ายๆว่าหัวหอมใหญ่ฮะ มาค่ะ แตกแล้วหนึ่งค่ะ
First blood.
ระวัง airdrop ค่ะ เออยิงค่ะยิงค่ะ พันยาก่อนนะคะ นี่เวลาฮีโร่ออกโรงค่ะ
Triple kill.
ตายค่ะเป็นไงล่ะคะ เราตึงไหมคะตายค่ะ เราตึงไหมคะเราตายไปเกียร์ค่ะ เป็นไงล่ะ เราตั้งนานแต่ก็ตายเหมือนเดิมค่ะ ค่ะใช้ปืนนี้ค่ะรอเล่นค่ะ สวัสดีอีกหน้าลิง ยิงหาป้ามกะ ทำไมมันมีดาวออกมาอย่ายิง มาขานี่พูดไม่ฟังเลยนะนี่ก็เป็นปูนโอ้ยไม่ใช่ปูนสิปืน อะไรไม่รู้ค่ะจำชื่อไม่ได้อันนี้ก็เป็นปืนรัวๆค่ะปืนเด่นค่ะ เด่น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  เหลือบตรงนี้ค่ะมันน้ำทราย หัวแตก
First blood.
Double kill.
ทำศพค่ะ แล้วค่ะ เฮ้ยทุกคนเห็นอะไรไหมคะ อันนี้ก็เป็นปืน ต่อไปปืนค่ะ เป็นไงคะ เสียงชัดไหม หยุดยิงได้แล้วบักห่ามึง โอ๊ย บักห่านี่พูดไม่รู้เรื่อง ออกไปบักห่ามึง
First blood. Double kill.
แล้วมันหายไปไหนไม่รู้ค่ะ ไม่รู้มันอยู่ในน้ำไหมคะ ดูก่อนค่ะ
Double kill.
หัวแตก เป็นไงล่ะ เราชื่อนมหวานนะคะทุกคน คลิปยาวก็ขอโทษด้วยนะ เพราะว่าต้องคลิปยาวอยู่แล้ว เพราะว่าลง YouTube ค่ะ ค่ะนี่หยุดยิงได้แล้วปะ โอ้ย จะบ้าตาย ว้าวซูมซูมซูม ตึงจัด ตึงพ่อมึงอะลมอย่างเดียวอะไอ้เหี้ย แกไม่พันยาหรอกมั้ง ปืน M4 เหรอเนี่ย บอลหรือเปล่าเนี่ย
First blood.
คนสุดท้ายกูขอยิงละกัน ฮะ
Double kill. Triple kill.
นี่แหละ ค่ะนี่หยุดยิงในกูได้แล้วกูรำคาญ มาค่ะ มาค่ะ โอ๊ย แล้วกูปลดไม่ด่าแม่งเลยนะ ถ้างั้นน่ะ จะไปไหนเหรอจ๊ะ
First blood. Double kill. Triple kill.
เป็นไงล่ะกู ถึงเวลากูตีละกาไม่เลยค่ะ
I see you all. I see everything.
เดดูดูดูเทเทเท ใครเล่นบ้างเนี่ยเดิน โอ้ยควายนี่ยังเล่นเธอครับ อะไรเธอครับเธอครับพ่อมึงเนี่ย มาสร้างห้อง
We all deserve the truth.
เราได้ปัดทางห้องด้วย นี่นะก็กากแล้วก็ขอโทษด้วยนะคะคลิปก็ยาวแล้วนี่คลิปก็ยาวแล้วนี่ เอาเป็ดน้อยมาด้วยหรืออะไรแพนกินลืมไปแพนกินไอ้ที่แพนกินดูซื้ออะไรวะน่ะ ไหนคนวะ พันยาก่อนสิ ที่จริงอ่ะมันตึงนะทุกคน ไอ้เหี้ยไอ้ผัดลื่นมาก ยังไงล่ะบอทกูติดตั้งไอ้บอท ไอ้เหี้ยบอดยิงตึงมาก เป็นไงล่ะบอดกูไม่น่าเล่นปืนอะไรเนี่ยเลยอะ มาค่ะถึงเวลากลัวจริงแล้วค่ะ มาค่ะลุ้นค่ะ ไม่ได้แล้ว